อืม อืมอืมมาจนได้ มาจนได้ คิดว่าจะต้องมีก็ต้องมีจริงๆ โอ้โหนะนะ ตีประมาณยี่สิบสามไม้ อืม อืมอืมมาจนได้ มาจนได้ คิดว่าจะต้องมีก็ต้องมีจริงๆ โอ้โหนะนะ ตีประมาณยี่สิบสามไม้ อืมใหญ่ด้วยนะนะเฮ้ยใหญ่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  เฮ้ย นึกว่าเล็กนะนะ อืม ประมาณสองแล้วนะ อืม โอเคเดี๋ยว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 เรือ โอ้ยจบจบจบเรือผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อืม ไผ่ก่อนออกมาจากกิ่งไผ่ก่อนโอ้ยตายแล้ว โอ้ ออกมาโอเค ออกมาแล้วนะนะอือ มาแล้วทะลุ โอเคอยู่ โอ้โห เห็นไหม โอเคนะนะ โอ้โห คิดว่าต้องมีจุดนี้คิดว่าต้องมี ผมเลยคิดว่าผมไปตีสามสิบไม้ ถ้าไม่โดน ผมถึงจะย้าย ไม้ที่ยี่สิบสาม โดนไม้ที่ยี่สิบสามพอดี โอ้ ประมาณสองนะนะ ไม้มันสวยนะ คิดว่าต้องมีเลยนวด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  มา ใสสวยด้วยไม่ขี้เหร่ครับนะนะ อืม มาแล้ว นี่ครับนะนะ ประมาณสองครับนะนะ โอ้โห วันนี้ ลมทั้งวันเลยครับนะผมนี่แหละผมหาหมายแบบนี้แหละ หาแบบหมายแบบที่มันเป็นน้ำนิ่งๆแล้วเป็นโคนต้นโคนต้นไม้แหละมาเจอจุดนี้จุดเดียววันนี้แหละวันจุดเดียวเลย ผมก็เลยคิดว่า ต้องมีตัวเลยผมต้องเลยนวดนวดนวดไป ตั้งเป้าไว้สามสิบไม้นะ ถ้าไม่ถึงถ้าเกินสามสิบไม้ผมย้ายเมื่อกี้ผมนับไปยี่สิบสามไม้ ซัดเลยโอเคนะนะ เดี๋ยวหาตัวใหม่ครับนะนะ วู้ฮู้